ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ้าวกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากห่างหายกันไปนานนะคะ
ครับ
Two Friends for Life Traveler นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญพี่ปิ้นค่ะ เพื่อนของเปิ้ลเอง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ วันนี้เชิญมาให้ อ่าแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่า ในการเลิกบุหรี่แบบว่าสูบมาพี่สูบมา30 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เท้าความเดิมแล้วก็แบบเลิกได้ เออ
อืม
เลิกมา นานแล้ว
เริ่มมาได้3 ปีแล้วครับ
ใช่ทีนี้ เรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเท้าความเดิมว่าสูบมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ เกิดอะไรขึ้น นะคะหนึ่งเลยสูบมาพี่สูบมานานแล้วยังไงบ้างสะสมแต้มมาเยอะ สองเลยคือเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ถึงคิดว่าต้องเลิกแล้ว แล้วสามเลยคือทำยังไงถึงเลิกได้โดยใช้เวลาไม่นาน
อืม
อืม โอเค
ก็โอเค
ค่ะ
ก็เริ่มสูบมาตั้งแต่อายุ ช่วงวัยรุ่นนะประมาณ15อะไรประมาณเนี้ย
อืม
ก็สูบมาเรื่อยๆผ่านมาก็ นานมากเพราะรู้สึกว่าตัวเองน่าจะเลิกไม่ได้อะมันนานเกิน
อืม คิดว่าสะสมมา
มันเป็นกิจมันเป็นกิจวัตรประจำวันอะที่เราแบบตื่นมาปุ๊บเราก็ต้อง
เออ เป็น
หยิบบุหรี่มาแล้วเราก็
ชีวิตเป็นเหมือนแปรงฟัน
เออมาสูบหรืออะไรเงี้ย
อืมค่ะ
ก็ล่าสุดน่าจะสูบ วันละ เยอะอยู่อะก็คือวันละซอง
วันละหนึ่งซองคือ20มวนเหรอ
ใช่
หรือยี่สิบสอง
เยอะ 20 มวน
ยี่สิบมวนอ๋อ
แล้วมาถึงเหตุการณ์ที่ทำให้เลิกก็คือ เออรู้สึกว่า ก็มันก็เป็นวันธรรมดา
เดี๋ยวก่อนพี่สูบมา30 ปี
ใช่
วันละหนึ่งซอง
ไม่ไม่ช่วงหลังๆอะวันละหนึ่งแต่ช่วงแรกๆอาจจะน้อยๆยิ่งยิ่งเราสูบเยอะๆเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อ๋อ อ๋อ
มันก็ต้องสูบขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบมันดื้อยาหรืออะไรเงี้ย
อ๋อมัน
มันจะต้องทำให้มันมากขึ้นมันถึงจะได้
อ๋อ มันถึงจะรู้สึกว่าได้สูบ
เออ
อืม
เราก็รู้สึกแบบ อยู่ในสังคมก็ค่อนข้างยากนะเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเออสถานที่ที่เขาอนุญาตให้สูบบุหรี่ค่อนข้างน้อยถูกไหมตอนหลังเขารณรงค์
อืม ใช่
ในสถานที่ราชการในที่ที่มันมีคนสาธารณะอะไรเงี้ย
ก็ต้องไปแอบสูบต้องเดินออกไปนอกชายคาเกินกี่เมตรอะไรเงี้ยกฎหมาย
ใช่ มันดูเหมือนแบบเราไม่มีที่อยู่ในสังคมแล้ว
เออเหมือนสังคมเขากีดกัน
เรากลายเป็น ตัวประหลาด
เหมือนแบบเราถูกจัดเป็นแบบว่าเออเป็นแบบเหมือนไม่ปกติเป็นเหมือนเป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตปกติไม่ได้ต้องไปแอบหาที่แอบสูบ
<laughs> ใช่ใช่ เออ ใช่ใช่ เหมือนเราแบบคนอื่นเขาไม่ต้องนะแต่ว่าเราอะต้องแบบ
เออ
สมมุติเราไปโรงพยาบาลหรือไปโรงเรียนอะไรหรือไปสถานที่ราชการเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปสูบบุหรี่ที่ไหนวะ
เออ แล้วแบบอย่างเดินทางไกลต่างจังหวัด ก็
ยิ่งยากแล้ว
จอดรถตามปั๊มปั๊มก็ไม่ให้สูบ
อืมมันก็ต้องไปหาที่อื่น
เรา ต้องไปหาแอบ
มันจะมีที่ที่คนสูบบุหรี่สูบได้แต่ว่ามันน้อย
อ๋อ ตามปั๊มมันก็ไม่มีที่สูบ
น้อยมาก มันมีแค่นิดเดียวอ่ะมันแต่ว่ามันดูแล้วเป็นตัวประหลาด
มันมี มันมีแบบอาจจะมีแบบ2-3 ตารางเมตรที่เขาจัดไว้ให้
แล้วก็แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตอนแรกที่สูบอะราคาแค่15 บาทตอนช่วง20-30 ปีที่แล้วเนาะแต่ตอนหลังอะมันราคาเกือบ80แล้วอะ
อ่า
<laughs> ซองหนึ่งอะ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อตอนแรกมัน
ราคาบุหรี่ขึ้นมากเลย
ตอนแรกมันหมวดละเท่าไหร่
ถูก ซองละ15 บาท
ซองละสิบห้า
แต่ตอนหลังอะซองละ80กว่าบาทละ
โอ้โห
ก็คือมันจะเขาเรียกว่ารัฐบาลก็ อะไรอะพยายาม ปรับค่าภาษีของบุหรี่ให้เยอะทำให้
อืม
คนสูบอะน้อยลง
ทำให้คนพยายามสูบน้อยซองลง
เพราะว่าเออเพราะว่าใช่เพราะว่า คนจะไม่มีเงินซื้อไงจะเอาเงินไปกินข้าวดีกว่า
อืม อืมต้องพยายาม
อืม ใช่แล้วเวลาการติดอ่ะมันค่อนข้างยากตรงที่ว่า มันต้องมีอยู่ตลอดเวลาไง
ต้องมีบุหรี่ติดตัว
ถ้าไม่มีอ่ะเออมันยากมากเลยนะถ้าไม่มีมันจะเข้าบ้านไม่ได้อ่ะสมมติพี่บอกว่าเฮ้ยพี่จะเข้าบ้านมานอนแล้วอะแต่พี่บุหรี่หมดนะ
เออ
พี่ต้องไปซื้อมาก่อนให้แบบให้ตัวเองอ่ะมีก่อนเพื่อพรุ่งนี้ตื่นมาพี่จะได้สูบได้
เอ้า ต้องวางแผนล่วงหน้า
ใช่ต้องวางแผนล่วงหน้าเราไม่สามารถแบบเดินเข้ามาในบ้านแล้วแบบ กูไม่มีบุหรี่อ่ะอันนี้คือแบบ
อ๋อคือชีวิตของคนที่สูบบุหรี่เป็นอย่างนี้
ใช่เป็นอย่างนั้นเลย
ที่แบบว่าเฮ้ยอยู่ดีๆต้องออกไปเซเว่นกลางดึกเพราะว่าต้องเตรียมการสำหรับพรุ่งนี้เช้า
ใช่ใช่ กันไว้ใช่ต้องใช่เดี๋ยวตื่นมาแบบเข้าห้องน้ำไม่มีสูบ
แล้วทำไมตื่นไม่เข้าใจว่าตื่นมาตอนเช้าทำไมต้องสูบบุหรี่ไม่งง
หรือตื่นผมไม่มี ไม่รู้มันอัตโนมัติมันไม่มีอะไรทำเลยมันก็สูบเลยมันก็คิดว่าหยิบบุหรี่อัตโนมัติเลยอ่ะ
เหมือน เหมือนแบบพอเราตื่นเช้ามาเรารู้สึกเหมือนแบบ เราจะลงแดงแล้วเราต้องสูบเลยหรือว่า
ไม่มัน
มันแค่เป็นกิจวัตรเฉยๆ
เป็นกิจวัตรที่ชิน
มันไม่ใช่แบบว่าเป็นความ
ใช่
เดือดร้อนว่า
ยังไม่ได้อยากอะไรแต่ว่า
ยังไม่ได้เดือดร้อน
เราเดินไปสู่ของเราเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
คือมันเหมือนเราสร้างกิจกรรมเนี้ย
สร้างนิสัย
สร้างนิสัยพวกเนี้ยขึ้นมาเองโดยที่ไม่ได้มีใคร
สร้างนิสัยประจำวัน
ไม่ได้มีใครมาบังคับเราแต่คนที่ติดอะมันจะเป็นแบบนี้
แล้วมันจะเลิกยังไงล่ะทีเนี้ย
ยากมากเลยตอนแรกนี่โอ้โหแบบ ทุกคนก็จะให้อีอมยาอมมั่งอะไรมั่ง
คือแบบ แค่จินตนาการเราก็แบบ ปวด
ใช่มัน
กะโหลก <laughs> ปวดกะโหลกแทน
เราเหมือนอยู่ใน เราเหมือนอยู่ในอะไรอะ อะไรแหละอยู่ในชีวิตประจำวันที่มันเป็นแบบนี้
เออแล้วมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะที่อยู่ดีๆจะแบบลุกขึ้นมาขึงขังคือฉันไม่สูบแล้วฉันเลิกแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทุกคนอะขอให้พี่เลิกมาตั้งนานแล้ว
เออ
ตั้งแต่ตอนเด็กตั้งแต่แบบเออช่วงยี่สิบปี
เราแล้วแล้วเวลาที่คนเขามาขอให้เลิกอะ
ขอให้เลิกพ่อแม่อะไร
คือเราเข้าใจเขาไหมหรือเราหงุดหงิดเขาด้วยหรือเรา
คนรัก เออเรารู้สึกว่าแบบมันเลิกไม่ได้ใครจะไปเลิกได้ไงวะ
ทำไมต้องมาบังคับเราใช่ไหม
มันจะเลิกได้ไงมันเยอะขนาดนี้มันติดเข้าใจปะ
อ๋อเรา
เราหงุดหงิดว่าแบบเข้าใจว่าอยากให้ผมเลิกแต่ว่าผมมาเลิกไม่ได้หรอก
อ๋อเข้าใจก็เข้าใจหงุดหงิดก็หงุดหงิดสองอย่างผสมกัน
ที่แน่ๆคือเราเลิกไม่ได้
เ
เพราะมันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การที่จะตัดสินใจใช่มันต้องหาจุดเปลี่ยน
ไม่มีจุดเปลี่ยน
อืม
อืมมาถึงตรงสำคัญแล้วนะคะ <laughs> จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยน
จากคนที่สูบบุหรี่มา30ปีแล้วแบบเป็นกิจวัตรไปแล้วแบบอัตโนมัติเหมือนเราตื่นมา
ใช่
ก็เข้าห้องน้ำอัตโนมัติ
ตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนอย่างเงี้ย
เออเราเข้าห้องน้ำอัตโนมัติหิวข้าวเรากินอัตโนมัติอันนี้คือตื่นมาคือสูบบุหรี่อัตโนมัติแบบ30ปีผ่านไป ประมาณเฉลี่ยประมาณหนึ่งซองต่อวันต้องมีบุหรี่อย่างน้อยหนึ่งซอง
ใช่
แล้วทีนี้จุดเปลี่ยนคือ
ก็คือวันหนึ่งก็นั่งอยู่เฉยๆ ก็ปกติไม่ได้ไปทำอะไรที่มันหนักมานะ
อืม
ก็อยู่ดีๆก็หายใจไม่ออกเนี่ยเหมือนนั่งคุยอยู่แบบเนี้ยแล้วก็หายใจไม่ออกแบบ
อืม เออ
รู้สึกเจ็บหน้าอกและหายใจไม่ออก
แบบ
แล้วพยายามสูบลมหายใจเข้า
คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่หน้าอกหรือว่ามันเป็นอะไร
เออมันแบบมันเหมือนมันชาๆแล้วมันแบบมันก็เจ็บตรงแบบมันเหมือนมันชาอยู่ตรงข้างในแขนอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อมันชา ชาชาแขนชาหน้าอก
อ่าใช่เราขยับไม่ได้แล้วเรา พยายามจะสูดลมหายใจแบบเนี้ยมันไม่เข้า
หายใจไม่เข้าปอด
อืมมันหายใจไม่ได้
มันหายใจไม่ได้ว่าตรงนี้หรือตรงนี้
แต่ก็ตรงนี้แหละมันเกิดขึ้นจากตรงนี้อาการมันจะประมาณนั้น
ตรงนี้เลยตรงปอด แต่ตรงนี้มันหายใจเข้ามาอยู่แต่มันไม่เข้าตรงถุงลมปอด
เราพยายามจะทำเราพยายามจะช่วยเหลือตัวเองสุดสุด ทุกทางดีกว่าเพื่อที่จะทำให้หายใจออกหายใจได้มันเหมือนคนมันเหมือนเราเอาคนอะไปจมอยู่ในน้ำอะแล้วเขาพยายามจะแบบ
เออ เออ หายใจ หรือว่าแบบถุงลมมันจะตีบ
ไม่รู้เหมือนกันอันเนี้ยรู้แต่ว่าโอเคมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแล้วผมก็
อืม
ลงไปนอนอยู่ข้างล่างกับพื้นลงไปนอนดิ้น
ลงไปนอนพื้นดิ้นเพราะว่าหายใจไม่ได้คือมันทรมานแบบเฮ้ยหายใจไม่ลงปอด
คือทำทุกอย่าง ใช่ทำยังไงก็ได้ให้แบบเฮ้ย จะหายใจยังไงวะ ใช่ใช่ใช่
ทำไงให้หายใจเข้าไปที่ปอดคือจะตายแล้วว่างั้น
เออใช่จะตายอะ
คืออยู่เส้นที่ว่าเอ๊ะเราจะตายหรือเปล่าสงสัยตัวเอง
ใช่ ใช่ ก็เลยแบบ พอดีว่านั่งสมาธิบ่อยมันก็เลยมี เขาเรียกว่าตัวรู้หรืออะไรมีญาณมีอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเสียง
คือมีสติ
ใช่
ขึ้นมาว่า
ขึ้นมาในสมองในหัวเราว่าให้ทำ CPR ใช่ป่ะ
คืออะไร
ปั๊มหัวใจ
อ๋อปั๊มหัวใจตัวเองเหรอ
ก็คือแบบปั๊มปั๊มปั๊มหน้าอกอ่ะไม่ก็คือแบบพอดีว่านั่งอยู่กับอีกคนหนึ่งที่เป็นเออ
เออ
ก็เลยบอกให้เขาอะ
บอกบอกให้เพื่อนมาช่วยอืม
ช่วยทำ ปั๊มให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วในหัวมันก็คิดอยู่บอกว่า อะแล้วก็ไปเอาน้ำแข็งในตู้เย็นมาแล้วเอามาประคบตรงเนี้ยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
อืมอาการมันก็เหมือนจะดีขึ้นใช่
เอาน้ำแข็งมาประคบหน้าอก คือปั๊มหัวใจก่อน
อืม
แล้วก็ผายปอดด้วยป่ะหรือปั๊มอย่างเดียว
ไม่ได้ปั๊มอย่างเดียว
ปั๊มปั๊มหัวใจให้แบบกระตุ้นให้ปอดมันแบบมีการเข้าออก
อืมคือเราทำเองไม่ได้เราต้องให้คนอื่นช่วยไง
อ๋อให้คนอื่นมาช่วยปั๊มหัวใจแล้วก็
เออ อืมมันก็ดีขึ้น
พอดีเพื่อนปั๊มหัวใจเป็น
ไม่เป็นหรอกแต่ว่าคือก็ทำได้ใช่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 อะไรประมาณนั้น
ก็กด กดไปเป็นจังหวะ แล้วก็น้ำแข็งมาประคบ
อืมมันก็เหมือนมันก็จะหายไปเอง
อืม
แต่เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณในช่วงเดือนสองเดือนนั้นนะเป็นอยู่ประมาณสี่ห้าครั้งอะ
อื ม
ซึ่งปกติแล้วคนที่เขาจะ มาถึงจุดเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกรถ1669อะรถฉุกเฉินน่ะ
อ๋อ มันเป็นต้องปั๊มหัวใจสี่ห้าครั้งเลยเหรอ
อ่าใช่ก็คือแบบสมมติว่าหายครั้งนี้เป็นแล้วใช่ป่ะ อีก 3 วันเป็นอีกแล้ว
เออ เออ
อีก7 วันอาจจะเป็นหรือเป็นตอนกลางคืนหรือเป็นอะไรเงี้ย คือมันจะเป็นแบบเราควบคุมไม่ได้ทีเนี้ยมันเหมือนแบบ
เออ
เราไม่รู้ว่าชีวิตเราจะตายเมื่อไหร่แล้วไง
อืม เออ
เราก็เริ่มกลัวว่าแบบเฮ้ยทำไมเราถึง
ถ้ามันเป็นบ่อยขนาดนั้นมันแปลกมาก
เราไป search ใช่เราไป search ดูว่าเฮ้ยอาการแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะหายใจไม่ออกแล้วทำอย่างเงี้ยก็ไป search Google ดูก็คือ
เออ เออ
โรงพยาบาลอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเป็นโรคหัวใจ เป็นโรคหัวใจขาดเลือด
อืม อ๋อ
หรือเส้นเลือดหัวใจตีบ
อ๋อ
ก็คืออธิบายโดยการว่า เส้นเลือดเราอ่ะ มันมีไขมันหรือคอเลสเตอรอลอยู่
อ่า
แล้วทีเนี้ยเส้นไอ้ไขมันพวกนั้นน่ะที่เรากินหรือสูบบุหรี่อะไรเงี้ยมันทำให้พวกเนี้ยอุดตันมันรวมหลายอย่าง
อืม อืมหลายอย่างรวมกัน
คือ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่การกินของมันของทอดของ junk food อะไรทั้งหลายอ่ะ
อืม อืม
มันก็จะทำให้เส้นเลือดเปรียบเสมือนแบบสายยางที่มันใสๆอ่ะ
อ้าวแล้วอย่างนี้เราจะไปรู้ได้ไงว่ามันเป็นเพราะบุหรี่หรือเป็นเพราะของมัน
อันนี้สันนิษฐานด้วยตัวเองเลยว่าเราสูบบุหรี่มานานแล้ว
อ๋อเพราะว่า
แต่ช่วงนั้นก็กินของมันเยอะแต่รู้คิดว่าน่าจะ
เพราะว่าคนอื่นก็กินของมันเหมือนกันแต่มีเราเนี่ยสูบมา30ปี
นึก นึกถึงภาพ เคยเห็น
อืม
อืมลาเออ เคยเห็นห้องครัว
อืม
ที่เขาทอดแล้วมีน้ำมันเยอะๆแล้วตรงมุ้งลวดอ่ะ มันเป็นสีดำแบบเยิ้มๆป่ะ
เออเออใช่ใช่เห็นเห็น
มันๆอันนั้นน่ะ ก็คือสารที่เขาเรียกว่าคนสูบบุหรี่อาจจะมี
สารมันนิโคตินเหรอ
แต่มัน แล้วมันน่ะจะเข้าไปอยู่ในปอด
อ๋อ
อืม
แต่อันนั้นมันเป็นควันจากการ
เวลาที่เรา อ่าใช่อันนั้นเป็นควันจากข้างนอก
อืม
เราเคยได้ยินไหมว่า คนที่ทำกับข้าวอ่ะ
อ่า
ตามร้านอ่ะ
อ่า
แม่ครัวเป็นมะเร็งก็มีนะ
อ่า
ไม่ได้สูบบุหรี่ ที่เป็นอ่ะเพราะว่านั่นแหละมันสูดดม
ทำไมอ่ะ ควัน
ควันและควัน
แต่นั้นมันไม่ใช่ควันบุหรี่
อ่าแต่ควันน่ะ ก็เข้าไปและสร้าง ไอ้เมือกสีดำเมื่อกี้
อ๋อถ้างั้นเราไม่ได้สูบบุหรี่แต่ถ้าเกิดคนเราอยู่กับคนที่สูบบุหรี่ เราก็สูดควันเข้าไป
จริงๆที่พูดเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับบุหรี่นะมันเรื่องเกี่ยวกับการทำกับข้าว
เกี่ยวกับเรื่องควัน
เออ
มลพิษทางอากาศ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องควันทำกับข้าว แต่เรื่องสูบบุหรี่อ่ะยกตัวอย่างให้เห็นว่ามันใกล้เคียงกันว่ามันจะเป็นลักษณะนั้นในปอดของเรา
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยสันนิษฐานว่าเฮ้ยตัวเองน่าจะเกิดมาจากสูบบุหรี่
อืม
ก็เลยรวมหลายๆอย่างช่วงโควิดด้วยช่วงอะไรด้วยเนี่ยพื้นที่แบบที่มันต้องปลอดบุหรี่อะไรอย่างนี้ด้วยนะ
อืม
เออโควิดก็มันเกี่ยวกับเรื่องหายใจอะไรเงี้ยเขาก็ทุกคนก็กักตัวอยู่ที่บ้านหมดเลยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นถึงเวลาที่เราควรจะเลิกเราก็กลัวตายเราก็อยากมีชีวิตอยู่นะ
อืม อืม
เราก็
อืม
เราพอเรากลับไปดูเหตุการณ์พวกนั้นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะแค่อีกนิดเดียวเราก็ตายแล้วนะ
อืม
ห้าครั้งเลยนะ
ก็ได้ไปสวรรค์ไม่ดี
เออเพราะว่าจริงๆอ่ะพี่
<laughs> ไม่คือแบบอยากมีชีวิตอยู่ไม่ได้อยากกลับไปสวรรค์
จริงๆแล้วพี่อ่ะเขาเรียกว่าพี่เป็นคนบอกกับแฟนไปแล้วว่า
เออ
พี่จะไม่ พี่จะไม่ไปโรงพยาบาล
เอาทำไม
ก็คือถ้าตายก็คือตายไปเลยคือไม่ต้องผ่าอะไรอย่างเงี้ยทั้งนั้นอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติ
เออ เออเออ
เป็นอย่างนั้นอาการนั้นอ่ะ
เออ
แล้วรถรถเนี่ยรถฉุกเฉินมารับอ่ะ
เออ
เขาก็ต้องให้ผ่าอยู่แล้วก็ต้องเปิดแบบ
เออ
หัวใจอะไรอย่างงี้มาเลยอ่ะทำบอลลูนอะไรอย่างงี้ไปเลยอ่ะซึ่งพี่ไม่พร้อมไง
เออ เออ ไม่ถ้าบุหรี่มันต้องถุงลมโป่งพองมันต้องเจาะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้เป็นบุหรี่อันนี้คือแบบ เส้นเลือดหัวใจตีบหมายความว่า
อ๋อถ้าเส้นเลือดหัวใจอืม
ที่เราหายใจไม่ออกเพราะว่าเลือดอะไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้เพราะมันตันอยู่แล้ว
อืม อืม
มันมีไอ้ไขมันเนี่ยมาตันเพราะหลังจากนั้นนะพอเลิกสูบบุหรี่ปุ๊บอะพี่ก็ต้องทำการเขาเรียกว่า
อืม
เหมือน คลีนเส้นเลือดตัวเองอะ
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้เส้นเลือดเราอะ มันไขมันมันหายไป
อ๋อ
อาจจะเริ่มจากการใช่อาจจะเริ่มจากการกิน
เหมือนดีท็อก
คือตอนนั้นพี่ก็ไปหา
อืม
ที่มันใกล้เคียงสุดแล้วกินรู้สึกว่าจะมีเอฟเฟกต์ดีก็คือน่าจะเป็น Hearty Benecol
อืมเป็นอาหารเสริม
ใช่ แต่คือเขากำจัดไขมันในเลือดไง
อืม อืม
อืมที่มันมีโฆษณาอยู่อะก็ซื้ออันนั้นมากิน
คือไม่ได้ไปหาหมอก็คือ search Google แล้วก็
ไม่ได้หาหมอ ซื้อ Hearty Benecol มากินอ่ะ
ดูแลตัวเอง
มันเหมือนแบบเส้นเลือดมันก็จะดีขึ้นแล้วทีนี้ พี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคก็เลิกสูบบุหรี่
อ่า เออ
แล้วก็ จะพยายามเลิกกินอาหารของพวกที่มันมันๆทอด
เราคุยกันเรามองกันเงี้ยแล้วแบบ เรามองกล้อง <laughs> เรามองเรามองกล้องเราจะแบบสบายตาขึ้นเออ
เราไม่ได้มองกล้องเลย ได้ครับได้
เออคือแบบถ้าพี่กินอาหารเสริมแล้วดีขึ้นแล้วแล้วจำเป็นต้องเลิกบุหรี่ไหม
ก็ถ้าอยากอายุยืนยาว
อืม
หรือว่าอยากจะไม่มี ปัญหาพวกนั้น
อ๋อ
กลับมาอีกอ่ะ
อ๋อ ทีนี้กลับมาตรงที่ว่า พอพี่เกิดเฉียดตายใช่ไหมหลายหน
ใช่ครับ
แต่โชคดีที่รอดมาปั๊มหัวใจหลายหน
อืม อืม
แล้วพี่แบบเลิกได้ไงบุหรี่วิธีการ
ตอนแรกก็ จริงๆพยายามเลิกมาหลายครั้งแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งทำแต่สมัยก่อนคือเราจิตใจเราไม่ได้เข้มแข็งพอที่เราจะเลิกอันที่สองก็คือเวลาที่เราไป
อืม อืม อืม
search Google ดูอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะได้เห็นคอมเมนต์ที่มันแบบมันเลิกยากมากเพราะคอมเมนต์พวกเนี้ยมันเป็นอะไรที่ เหมือนคนทั่วไปจะผ่านไปไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นความเห็นที่ ที่มันเป็นไปไม่ได้อะ
อืม อืม
คือคนที่เขาทำได้เขาจะไม่มาพิมพ์กันไงแต่คนที่พิมพ์อะ คือคนที่ทำไม่ได้
อืม
และคนที่มาดูก็คือตัดสินใจว่าทำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะลงแดงมันจะยากมันจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น
เออ มันก็เลยแบบเหมือนเป็นกำลังใจให้กันคนที่ทำไม่ได้เหมือนกันก็
มันอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจไหม เออก็เลยไม่ต้องเลิก
เข้าอกเข้าใจเห็นใจกัน
เออ อะไรประมาณนี้
<laughs> สูบต่อกันไปเลยด้วยกัน <laughs> เย่
ใช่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 
แล้วมันจะเลิกยังไงล่ะพอไปอ่านแล้วมันก็เอ้ยเราก็มีกำลังใจเขาก็เลิกไม่ได้เราก็เลิกไม่ได้ เราก็ไม่ต้องเลิก
เราก็
แล้วจะเลิกได้ไง
อ่ะก็อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์มันเหมือนมันบังคับว่า จะอยากจะมีอยากจะเป็นชีวิตอย่างนั้นต่อไปที่จะเสี่ยงตายไหม
เออ
ถ้าอยากจะตายแบบนั้นก็ไม่ต้องเลิก
เออ ก็ต้องเลือก
เราก็เลยตัดสินใจว่าเราต้องเลิก
เรา เราต้องเลือกว่าเราจะแบบ เออไม่ต้องเลิกแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็อาจจะถ้าไม่ตายแบบอื่นก่อนเราก็ต้องตายเพราะบุหรี่แน่ๆ
อืม อืม
ด้วยวิธีการว่าหายใจไม่ออกหรือว่าต้องไปโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น
อืมใช่
หรือเราจะเลิกให้ได้แล้วเราจะได้แบบปลอดภัยจากโรคร้ายที่มาจากบุหรี่
ซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองย้อนกลับไปอะระยะเวลาประมาณ30 ปีอะ มันก็คงนานมากที่ปอดพี่น่าจะพังไปแล้วเรียบร้อยถูกไหม
อ้าวแล้วปอดมันจะกลับคืนมาได้ไงอ่ะ
พี่เคยดูสารคดีหนึ่งอะที่มันเป็นเรื่องปะการังของซีมิลันอะ
เออ
ซีมิลันเขาจะปิดใช่ป่ะเพื่อให้ฟื้นฟูปะการังที่กำลังแบบ
อืม
เสียหายหรือชำรุดอะไรเงี้ย
เออ
เหมือนกันปอดเราอะพี่ก็ไป search ดูเหมือนกันว่ามันก็สามารถที่จะกลับมา
อืม
ฟื้นฟูได้เหมือนปะการังนั่นแหละ เพียงแต่มันต้องใช้เวลา
อ๋อ อ๋อเออ
อืม
เออ
มันไม่ใช่ว่าพังไปแล้วแล้วมันไม่สามารถขึ้นมา
คือแต่มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยที่เขาจะแบบมีสติแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องเลิกแล้วถ้าเราไม่เลิกเราจะตายแบบนั้นเราอาจจะตายแบบนั้นแล้วเราไม่อยากตายแบบนั้นแล้วเราต้องตัดสินใจ
ครับ
เสร็จแล้วอ้าวปอดเราก็พังไปแล้วเราลงทุนปอดพังไปตั้งเยอะแล้วแล้วเราต้องมานั่งเลิกปอดเราก็พังไปแล้วเราจะเลิกทำไม
อืม อืม
ใช่ไหมในเมื่อปอดเรามันก็อาจจะดำหรือเกือบดำไปแล้วเลิกไปจะมีประโยชน์อะไรสู้สุขต่อไปไม่ต้องลำบาก
ครับ ครับ
เออไม่ต้องหักห้ามใจอย่างเงี้ยแต่ก็ดันมีสติไปเจอไอ้ปะการังนี้อีก
ใช่คิดได้ว่าเฮ้ยมันเหมือนต้นไม้ที่แบบโดนตัดไปแล้วอ่ะมันพังไปแล้วแต่มันก็งอกใหม่ได้นะเออ
<laughs> คือ เออ เออแล้วมันก็เป็นโคอินซิเดนที่ทำให้แบบคือมันต้องมีกำลังใจในการเลิกด้วย
อืม
คือมันมีสติแล้วไปเจอข้อมูลที่มันดีๆแล้วมันก็ต้องมีกำลังใจว่าเราทำได้เหมือนปะการังเงี้ย
ใช่
อืม
เราก็เหมือนเราก็เออ เริ่มเราคือเราต้องตัดสินใจอย่างมุ่งมั่นและเด็ดเดี่ยวว่าเราจะเลิก ถ้าเราบอกว่าครึ่งครึ่งกลางๆว่าเลิกหรือไม่เลิกอ่ะมันก็คือไม่เลิก
เออ
ถ้าเลิกก็คือเลิกสมมุติเราตัดสินใจว่าเลิกพรุ่งนี้
เอาแล้วอย่างคนที่เขาบอกว่าเขาจะเลิกแต่จะเลิกแบบช้าๆอะ
อืม ไม่แนะนำเลย
เขาจะเลิกได้ไหม
ไม่แนะนำเลิกช้าๆเพราะว่าเนี่ยแบบ มันไม่มีอยู่จริงอะเอาง่ายๆว่าเลิกช้าๆไม่มีอยู่จริง
ก็คือเลิกช้าๆก็คือเลิกไม่ได้นั่นแหละ
สมมุติว่า สมมุติว่าตอนแรกเราสูบมาเยอะขนาดนี้แล้วอยู่ดีเราบอกเราจะ drop
เออ
เขาเรียกว่าเราจะ
จากสมมติจาก 20 มวนเหลือ 18เหลือ 15 10
ลดปริมาณจาก 20เหลือ5 เหลือ แล้วไม่สูบเลยอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่สไตล์นะ
เหลือหนึ่งมวน
แต่ที่แน่ๆไอ้
อืม
timing ตรงเนี้ยมันระยะเวลาเท่าไหร่บางคนอาจจะบอกว่าปีหนึ่งไหมหรือสอง
อืม เออ
สองเดือนหรือเดือนหนึ่งหรือหนึ่งอาทิตย์มันไม่รู้มันอยู่ที่เราอย่างที่บอกว่าถ้าคุณไม่ได้เลิก
มันต้องระบุ timing
ใช่ถ้าคุณมาเรื่อยๆ
คุณจะเลิกช้าเท่าไหร่ก็ได้แต่คุณต้อง
เออถ้าคุณมาเรื่อยๆแบบเนี้ยแม่ง
กำหนดระยะเวลา
สองปี สมมติเราเลิกจาก20มาเหลือสองแล้วอยู่ดีเราอารมณ์ไม่ดีหรืออะไรก็ไม่รู้หรือมีปัญหาในชีวิตหรือในอะไรเงี้ยเราอยากจะประชดชีวิตขึ้นมาอีกครั้งเราบอกว่ากูกลับไปสูบเหมือนเดิมก็ได้
อืม เออ ใช่ เออมันก็ไม่จบ
ก็ได้ไง เออนี่ไงกลับไปสูบเหมือนเดิม
เหมือน เหมือนแบบอ้าวตั้งใจจะเลิกสมมติตั้งใจจะเลิกภายใน6 เดือน
<laughs> อืม
ระหว่าง6 เดือนนี้ทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับแม่
กลับไปสูบอีก
กลับไปสูบเยอะขึ้นอีกเราต้องเริ่มต้นใหม่อีก6
แน่นอนใช่ ใช่
เดือนอีก
นั่นแหละถึงบอกว่าวิธีเนี้ยไม่แนะนำเพราะมันไม่มีอยู่จริงมันแค่ข้ออ้างที่จะเขาเรียกว่าเลื่อนเวลาไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าคนที่เขาจะเลิกจริงๆอ่ะพรุ่งนี้ก็คือไม่เห็นแล้ว
อ้าว
ถูกไหมพรุ่งนี้คือจะไม่เห็นเราสูบนะ
แล้วเขาจะลงแดงตายไหม
ไม่ลงหรอก โรงพยาบาลก็มี
คือในประวัติศาสตร์เคย search Google ดูไหมว่ามีใครที่แบบตัดสินใจเลิกบุหรี่แล้วตายเพราะเลิกบุหรี่
ไม่มีอะ ไม่มีจากบุหรี่ ไม่มีอะ แต่ถ้าเป็นพวกเสพติดอย่างอื่นนะอาจจะมีแต่ว่าไอ้บุหรี่อะไม่มีอะ
อืม บุหรี่นี่ไม่ถึงขั้นว่าคุณเลิกแล้วคุณจะถึงขั้นแบบต้องเรียกรถพยาบาล
ไม่มี เออ ช็อกตายอะไรเงี้ยไม่มีไม่มี
ไม่มีถ้ามีก็ลงกินเนสบุ๊กไปเลย
ไม่มีแน่นอน อันที่สองก็คือเขาก็จะชอบ
<laughs>
เอาข้ออ้างมาอีกแล้วก็คือเรื่องของการ
เออ
เลิกบุหรี่แล้วทำให้อ้วน
อ๋ออ้วน
กินเยอะ เสียหุ่น
คือ เออ
อะไรเงี้ย
เออ
<laughs> เจริญอาหารอะไรประมาณเนี้ยซึ่งจริงๆอ่ะมันคนละเรื่องมันแค่ข้ออ้างเฉย
เออ
อืม
แต่ถ้าเขาบอกว่าเขาเป็นจริงๆมันต้องหาอะไรกินเพื่อให้ไม่หงุดหงิด ตลอดเวลา
งั้นคุณก็กินแล้วให้มันเลิกได้เสร็จปุ๊บแล้วคุณก็เลิก
แล้วค่อยมาลดอาหาร
เลิกเลิกกินแบบนั้นอ่าใช่
อ่า
ทำแบบทำทีละอย่าง
ค่อยมาเปลี่ยน พอเลิกได้แล้ว
อืมไม่ต้องทำพร้อมกัน
ไม่ต้องบุหรี่แล้วก็ค่อยมาลดเชฟหรือว่าค่อยมาฟิตเนสเอา
ใช่ใช่ใช่ค่อยมาฟิตเนสเอาใช่
ถ้าอยากจะเลิกจริงๆเออ
ใช่ครับใช่ เออ ก็วิธีการที่ผมทำก็คือถ้าเราตัดสินใจเลิกก็คือสมมติพรุ่งนี้ตัดสินใจว่าจะไม่มีบุหรี่แล้วเราก็จะเลิกเลย
อืม
อืมซึ่งตอนแรกอาจจะกล้าๆกลัวๆว่าทำได้หรือไม่ได้รู้แต่ว่าลองทำไปก่อนสมมติเราทดสอบทำแล้วว่าเฮ้ยเราเลิกได้3
อืม
วัน
อืม
นั่นแหละเราก็จะมีกำลังใจเองมันเหมือนแบบ ยากที่สุดคือวันแรกอะ
อืม
เพราะวันแรกเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยร่างกายเราอะ ไม่เคยขาดนิโคตินเลยเข้าใจปะ
คือเราต้องแบบหนึ่งวันอย่างเงี้ยถ้าเราแบบสมมุติว่าเราตัดสินใจเลิกบุหรี่3
ใช่
ชั่วโมงแล้วเราทำ3 ชั่วโมงแรกได้เราทำ3 ชั่วโมงถัดไปแบบนี้ได้ไหมหรือมันต้องแบบเป็นวัน
อืมจริงๆมันต้องเป็นวัน
สามชั่วโมงมันง่ายไปเหรอ
เป็นวันก็คือวันหนึ่งเลยอะ
วันหนึ่งเลย
แบบไม่มีบุหรี่เลยอะสมมติบอกว่า วันหนึ่งให้สูบตัวหนึ่งก่อนแต่วันที่สองอะไม่มีแล้วนะ
อืม อืม
บริหารเองเลย
อืม
สมมุติบอกว่าอยากสูบปุ๊บก็ไปสูบทีละจุดแล้วก็สูบสองที เนี้ยแล้วก็วางดับไว้แล้วก็อยากอีกก็มาสูบอีกแต่ว่าวันหนึ่งอะวันเนี้ยให้แค่เท่านี้เท่านั้นนะ
อืม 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 อืม
แล้ววันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วนะ มันต้องเป็นวินัยแบบนี้เว้ย
ไม่คือถ้ามีวินัยว่าสูบแค่นิดเดียวแล้ววันหนึ่งแล้วอีกวันหนึ่งก็สูบนิดเดียวเหมือนกันแบบเนี้ยทุกวัน
อืม ไม่ได้
ไม่ได้ คืออีกวันหนึ่งต้องไม่มีเลย
มันต้องลดไปเลยอะ เออ
คือยังไงก็ต้องหักดิบอยู่ดีอะ
แล้วจะเลิกได้ไงอะใช่
ยังไงก็ต้องหัก
ก็มันก็อย่างที่บอกว่า
คือไม่สามารถที่จะค่อยๆเลิกได้อยู่ดีอะ
ใช่ไอ้ค่อยๆเลิกมันไม่มีหรอก
ยังไงคุณก็ต้องหักอะ
ใช่เดี๋ยวมันมีแบบเขาเรียกว่ามี yoyo effect อะที่แบบ เดี๋ยวจะสูบอีกอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
โหแบบนี้มันไม่ง่ายเลยนะสำหรับคนที่แบบ
ก็อาจจะต้อง ใช่อาจจะต้อง
สำหรับคนที่ยังไม่เฉียดตายเนี่ย
เอาเออ
แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าตัวเองอาจจะเฉียดตายแล้วแต่ไม่ได้คิดว่าเกี่ยวกับบุหรี่
อ่า
มันก็ไม่ง่ายเลยที่เขาจะมาอยู่ดีๆเขาจะแบบหักดิบให้ตัวเองเลย
ใช่
แล้ว
หรือบางคนอาจจะมีลูก
อืม
ที่แบบลูกเพิ่งเกิดหรืออะไรเงี้ยที่แบบ
อืม
ไม่อยากให้ลูกเห็นหรือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อืม
หรืออะไรหรือ
ไม่อยากให้ลูกได้รับควันบุหรี่
หรืออาจจะมีเหตุผลอื่น
อาจจะรักลูกมากกว่ารักตัวเองคือตัวเองทำร้ายตัวเองได้ทำร้ายปอดตัวเองได้แต่ไม่ยอมให้คนที่เรารักได้ควันบุหรี่
ๆใช่ใช่ ใช่เออ ใช่ อืม อืมใช่อาจจะแบบมีแฟนแล้วแฟน รับไม่ได้หรือแฟนแบบเป็นโรค อะไรอะ
แพ้บุหรี่
อ่าใช่ ก็อาจจะต้องเลิกอันนั้นคือ
หรือไม่ก็เลิกกับแฟนไปเลย
เออก็แล้วแต่เรา
<laughs> คือต้องเลือกว่า
ใช่
มีแฟนแพ้บุหรี่แล้วตัวเองยังสูบอยู่
ก็มีหลายคนเหมือนกันเมื่อสมัยก่อนก็มีผู้หญิงหลายคนก็ชอบบอกว่าเออ
อืม
เขารับไม่ได้ที่จะมีแฟนสูบบุหรี่นะแล้วก็พ่อแม่ของฝั่งผู้หญิงอาจจะรับไม่ได้เลย
เออ เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องพิจารณาว่าเอาถ้าเมื่อเราไปจีบคนแบบนี้เรา ก็คงอยู่ด้วยกันไม่ได้เออ
อืม งั้นก็ต้องไปหาแฟนที่สูบบุหรี่
หรือรับได้
หรือรับควันบุหรี่ได้
อืม
ก็ต้องมานั่งสูดดม
ซึ่งในยุคนี้มันก็ไม่มีอีก
นั่งสูดดมควันของเราไป
อืม ใช่
อย่างแบบว่าไม่บ่นไม่ว่า ไม่แพ้ <laughs> ไม่ไหวจะมีเป็นผู้ชายจะมีแฟนเป็นผู้หญิงสูบบุหรี่มัน
ประมาณ
จะอยากมีไหมอะ หรือว่าแบบต้องเป็นผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่แต่รับกับควันบุหรี่ได้
ก็นั่นแหละมันยากมาก
ก็หายากอีกอะ
ก็มาวิธีการก็อย่างที่บอกว่าเราตัดสินใจเราตัดใจอะ
ง่ายที่สุดก็คือเลิกเลิกบุหรี่ด้วยตัวเองให้ได้
เราตัดใจเอง
ชีวิตจะง่ายขึ้น
ใช่ก็พยายามแบบ เอาทิ้งไปเลย
วิธีการก็คือตัดใจแล้วก็ทิ้งบุหรี่ทิ้งอะไรไปแล้วก็
ใช่
เวลาที่มันเลิกวันแรก
ให้เราไม่มี กับตัวไม่ได้อยู่กับตัวหรือเอาไปทิ้งแล้ว
อืม
แล้วก็ เก็บตัวคือแบบอย่าพยายามไปสุงสิงกับคนที่สูบบุหรี่เพราะถ้ามีเพื่อนสูบบุหรี่อยู่เรา
อ้าว
เราเลิกบุหรี่แล้วมันก็ยากไง
อ้าวแล้วเพื่อนเราจะทำยังไงเรามีเพื่อนแล้วเพื่อนเราสูบ
เราก็ต้อง หลบเขาเรียกว่าเราต้องไม่ไปยุ่งในช่วงที่เราเลิกอยู่อะ
อ๋อในช่วงที่เรากำลังเลิกบุหรี่เราอยากเราต้อง
หรือหลังจากนั้นน่ะเราคือแบบใช่เราก็อาจจะ
ลดลงก่อน
เพราะว่าถ้าเราเดินไปตรงคนที่สูบบุหรี่แต่เรายังเลิกกำลังเลิกอยู่อะยังไงเราก็ได้กลิ่นเราก็ต้องอยากเราก็ต้องจะกลับไปสูบถูกไหมหรือเพื่อนอาจจะ
อืม
อะไรอะ
อืม
ยื่นให้อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่มันเป็นเรื่องของจิตใจแหละอืม
อืม
รู้แต่ว่าเราต้องมีวินัยกับตัวเองว่าโอเคเราจะไม่สูบแล้วแล้วเราก็ต้องไม่สูบจริงๆเราอาจจะทำวันแรกอะยากที่สุดเพราะว่าวันแรกน่าจะเป็นวันที่
อืม
เออก้าวแรกอะมันยาก
แต่
พอมีวันที่หนึ่งปุ๊บอะ
มันคล้ายๆกับเลิกเหล้าเนาะเพราะว่าเคยได้ยินว่ามีเพื่อนแบบว่าเขาต้องเลิกกินเหล้ากินเบียร์เพราะว่าเขาเฉียดตายเหมือนกัน
อืม
เขาเลยกินต่อไม่ได้แล้วกินเยอะจนกินต่อไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่
อืม
มันต้องตัดสินใจว่าคุณจะเอาอยัางไงกับชีวิตแค่นั้นแหละ
อืมก็คือวันแรกก็อาจจะยากหน่อย
อืมแต่พอวันต่อๆไปเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนสะสมไหมเราเหมือนแบบสะสม ไปแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยวันนี้วันที่หนึ่งแล้ว
เราทำได้
เฮ้ยเราทำได้แล้วเนี่ยวันที่หนึ่งแล้ว
เออ เราก็ต้องแบบ
วันที่สองเว้ย
กำลังใจตัวเองแต่แบบบางคนเขาไม่คิดงั้นเขาคิดว่า
ทำได้อีก ใช่ วันที่สาม
วันนี้เราทำได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสูบหน่อยนึง
ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราอยากจะบอกว่าให้บอกกับคนรอบข้างทั้งหมดอะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือแฟนหรือ
อ่า
ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในรอบตัวเราว่าเรากำลังเลิกสูบบุหรี่อยู่เพราะฉะนั้นอะถ้าเราอารมณ์แปรปรวนหรือว่ามีปัญหาโน่นนี่นั่นอะไรอะขอให้เข้าใจว่าเรากำลังทำภารกิจนี้อยู่เขาก็จะได้ให้กำลังใจเราและปฏิบัติตัวกับเราถูก
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อเนี่ยมีประโยชน์มากเลยเพราะว่าตอนเริ่มเลิกแรก
มันยาก
มันอาจจะหงุดหงิดแล้วมันอาจจะมี side effect แล้ว
เออมันอาจจะแบบ เออ
มันกระทบคนอื่นด้วย
อาจจะเหวี่ยงวีนอะไรเงี้ยเออ
เออแล้วถ้าไม่บอกไว้ล่วงหน้าเนาะคนก็ไม่รู้
เขาก็จะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
เออ แล้วพอเราไม่อยากเหวี่ยงไม่อยากวีนไม่อยากหงุดหงิดเราก็กลับไปสูบอีกกลายเป็นว่าผลกระทบที่มันกระทบคนอื่นทำให้เรากลับไปสูบอีกเหมือนเดิม
เขากลับไปสูบอีก ใช่ อืม ก็จะไม่ไปในสถานที่ที่เราสูบ เป็นประจำ
อืม อืม
อืม
เราไม่เดินไป แบบตรงไหนสูบเราก็
เออไม่ต้องไปเลย
อืม
เพราะถ้าไปเดี๋ยวก็จะหยุบ
แต่ถ้าเรามีความจำเป็นต้องไป
หยุบบุหรี่ไปดูดถ้าเราต้องไปเราก็ต้องควบคุมตัวเองได้แค่นั้นแหละ
ถ้างั้นเราก็คือสรุปเลยคือเราทำอะไรก็ได้ถ้าเราตั้งใจเราต้องแบบตั้งใจเราก็ทำแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่
อืมเราต้องแข็งใจวะ
ใช่ครับใช่ เราต้องตัดสินใจอะ
คือคือง่ายๆเลยวิธีเลิกบุหรี่คือแข็งใจ
เออ ใช่
ตัดเลย
ใช่
แล้วต้องแบบไปซื้อหมากฝรั่งอะไรมากินไหม
ไม่ต้องอะ จริงๆแล้วแต่คนบางคนอาจจะใช้ตัวช่วยแต่บางคนพี่เฉย
อืม อืม
ๆเคี้ยวหมากฝรั่งสูบบุหรี่ก็ได้หมดเลย
อืม ก็หักดิบไปเลย
อืม ซึ่งมันอย่างที่บอกว่า
สามสิบปีนะคะ30 ปีหักดิบได้
อืม
แสดงว่าเลิกบุหรี่ไม่ตายแน่นอน <laughs> ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวหักดิบหักดิบเลยค่ะ
ไม่ตาย ใช่ไม่ตายแน่นอนใช่
<laughs> ไม่หักก็
แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองคือ
ไม่หักก็ไม่ได้อ่ะ
อีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชี
อืม